สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPhaก็จะพาไปตลอดค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่ของโยฮันเนาะคิมโยฮันโมวีไอค่ะทุกคนเย้
คิมโยฮัน
คิมโยฮัน
คิมโยฮัน คิมโยฮัน
ไม่ออกจากทุกวันเลยอ่ะ
นั่นแหละนะทุกคนก็มาคาเฟ่น้องเนาะคาเฟ่น้องจัดถึงวันไหน
อืมใช่ เออตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบหกเนาะโยฮันเกิดวันที่ยี่สิบสองเราก็จะลงวันที่ยี่สิบสอง อืม
เดี๋ยวนะทุกคนก็ยังมีเวลามาอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ก็นั่นแหละมาได้เนาะที่บางว่า
ใช่
ก็เดี๋ยวรายละเอียด
ไปคลิปเหมือนเดิม
ใช่เวลาวิธีการมาเนาะแต่ใครก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละเพราะเรามาเป็นร้อยรอบแล้วคาเฟ่เนี้ยนะทุกคน
อืม
เฮ้นั่นแหละหรือว่าถ้าเกิดใครมีคาเฟ่ที่อื่นใหม่ๆแนะนำก็แนะนำใต้คลิปเราได้นะเพราะเราก็รู้แค่คาเฟ่แถวๆนี้แหละแบบคาเฟ่เดิมๆซ้ำๆวนไปวนมานะทุกคนก็
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดใครมีคาเฟ่อะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน
อืม
ก็ฝากโปรเจกต์ของโยฮันไว้ด้วยเนาะ
ใช่ น่ารักมาก
เดี๋ยวเราให้ไปดูบรรยากาศในร้านเนาะ อันนี้คือของที่เราสั่งเนาะมันก็จะเป็นเซตใช่ป่ะร้อยแปดเก้าบาทเนาะ
เออ ใช่
ก็จะได้น้ำแก้วหนึ่งได้เค้กแก้วหนึ่งแล้วก็ได้
อืม ได้เค้กเป็นเป็นถ้วยถ้วยได้เค้กหนึ่งถ้วยเออ
ได้เค้กถ้วยหนึ่งแล้วก็ได้น้ำอีกขวดหนึ่งนะทุกคนก็แล้วแต่เนาะใครจะสั่งอะไรมาใช่ป่ะ
อืม ใช่ถ้าสมมุติว่าเป็นเซตตรงนี้ใช่ไหมก็จะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าสมมติเพิ่มชาไทยเข้ามาก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็จะได้ของตามนี้นะ สโลแกนได้อันหนึ่งแล้วก็สเปรย์ก็สุ่มอันหนึ่ง
ใช่สเปรย์มีสามลายเนาะ สุ่มมาหนึ่งอันใช่ป่ะ
เหมือนมีสี่เลยมั้ง
เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออมองไม่เห็นนะทุกคนก็นั่นแหละเนาะ แล้วก็ไอสโลแกนมีสองอันเนาะก็สั่งเราสั่งมาคนละแบบนะ
สอง อืม
แล้วก็ที่เหลือปกติเนาะ
ก็เหมือนกันใช่
นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะสำหรับคาเฟ่โยฮันก็ถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์
ใช่ กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะบ๊ายบายคิมโยฮัน
กินโยฮันกินโยฮัน
이쪽으로 보라, 이쪽으로. 이쪽으로.